ธรรมบทภาค 7 นาควรรควรรณนาเรื่องของพระองค์ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงโกสัมพี ทรงปรารภพระองค์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอหังนาโควะเป็นต้น พระศาสดาถูกพวกมิจฉาทิฏฐิด่า เรื่องข้าพเจ้าให้พิสดารแล้วในวรรณนาแห่งพระคาถาแรก แห่งอัปมาทวรรคนั่นแล จริงอยู่ในที่นั้นข้าพเจ้ากล่าวไว้ชนี้ว่าพระนางมาคันธิยาไม่อาจทำอะไรอะไรแก่หญิง500มีพระนางสามาวดีเป็นประมุขเหล่านั้นได้ จึงทรงดำริว่าเราจะทำกิจที่ควรทำแก่พระสมณะให้ได้ ดังนี้แล้วให้สินจ้างแก่ชาวนครทั้งหลายแล้ว กล่าวว่าท่านทั้งหลายพร้อมกับผู้ผู้ชายที่เป็นทาสและกรรมกรจงด่าจงบริภาษพระสมณโคดมผู้เสด็จเที่ยวเข้ามาภายในพระนครให้หนีไป พวกมิจฉาทิฏฐิไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยจึงติดตามพระศาสดาผู้เสด็จเข้าไปภายในพระนครด่าอยู่บริภาษอยู่ด้วยอโกสวัตถุ10ว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นอูฐ เจ้าเป็นโค เจ้าเป็นลาเจ้าเป็นสัตว์นรกเจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานสุคติไม่มีสำหรับเจ้าทุกขติเท่านั้นอันเจ้าพึงหวัง พระอานนท์ทูลให้เสด็จไปนครอื่นก็ไม่เสด็จไป ท่านพระอานนท์สดับคำนั้นแล้วได้กราบทูลคำนี้กับพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวนครเหล่านี้ย่อมด่าย่อมบริภาษเราทั้งหลายเราทั้งหลายไปในที่อื่นจากพระนครนี้เถิด พระศาสดาไปไหนอานนท์ พระอานนท์สู่นครอื่นพระเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อมนุษย์ทั้งหลายในที่นั้นด่าอยู่บริภาษอยู่เราจะไปในที่ไหนอีกอานนท์ พระอานนท์สู่นครอื่นแม้จากนครนั้นพระเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อมนุษย์ในที่นั้นด่าอยู่บริภาษอยู่เราทั้งหลายจักไปในที่ไหนอีกเล่าอานนท์ พระอานนท์สู่นครอื่นแม้จากนครนั้นอีกพระเจ้าข้า พระศาสดา อานนท์การทำการอย่างนั้นไม่ควร อธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใด เมื่อมันสงบแล้วในนั้นนั่นแหละ การไปสู่ที่อื่นจึงควร อานนท์ก็พวกเขาในเล่าย่อมด่า พระอานนท์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนทั้งหมดจนกระทั่งทาสและกรรมกรย่อมด่า พระศาสดาทรงอดกลั้นคำล่วงเกินได้ พระศาสดาตรัสว่า อานนท์เราเป็นเช่นกับช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศเป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด ชื่อว่าการอดทนถ้อยคำที่ชนทุศีลแม้มากกล่าวแล้วเป็นภาระของเราฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อทรงปรารภพระองค์แสดงธรรม ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ในนาควรรคว่า เราจะอดกลั้นคำล่วงเกิน เหมือนช้างอดทนลูกศรที่ตกจากแหล่งในสงครามฉะนั้น เพราะชนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล ชนทั้งหลายย่อมนำสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ประชุม พระราชาย่อมทรงนำสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้ว บุคคลผู้อดกลั้นคำล่วงเกินได้ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐในมนุษย์ทั้งหลาย ม้าอัสดรหนึ่ง ม้าสินธพผู้อาชาไนยหนึ่ง ช้างใหญ่ชนิดกุญชรหนึ่ง ที่ฝึกแล้วย่อมเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่บุคคลที่มีตนฝึกแล้วย่อมประเสริฐกว่าสัตว์พิเศษนั้น แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านาควะคือเหมือนช้าง สองบทว่าจาปาโตปฏิตังความว่าหลุดออกไปจากธนู บทว่าอติวากยังความว่าซึ่งคำล่วงเกินที่เป็นไปแล้วด้วยสามารถแห่งอนะริยโวหารแปด บทว่าติติขิสังความว่าช้างใหญ่ที่เขาฝึกหัดดีแล้วเข้าสู่สงครามเป็นสัตว์อดทนไม่พรั่นพรึงซึ่งลูกศรที่หลุดจากแหล่งตกลงที่ตนชื่อว่าย่อมทนทานต่อการประหารทั้งหลายมีประหารด้วยหอกเป็นต้นได้ฉันใดเราก็จักอดกลั้นคือจักทนทานคำล่วงเกินมีรูปอย่างนั้นฉันนั้นเหมือนกัน บทว่าทุสสีโลหิความว่าเพราะโลกิยะมหาชนนี้เป็นอันมากเป็นผู้ทุศีลเที่ยวเปล่งถ้อยคำเสียดสีด้วยอำนาจแห่งความชอบใจของตนการอดกลั้นคือการวางเฉยในถ้อยคำนั้นเป็นภาระของเรา บทว่าสมิติงความว่าก็ชนทั้งหลายเมื่อจะไปสู่ท่ามกลางมหาชนในสมาคมสถานที่อุทยานและสนามกรีฑาเป็นต้นเทียมโคหรือม้าที่ฝึกแล้วเท่านั้นเข้าไปที่ยานแล้วย่อมนำไป บทว่าราชา ความว่า แม้พระราชา เมื่อจะเสด็จไปสู่ที่เห็นปานนั้นนั่นแหละ ย่อมทรงสัตว์พาหนะเฉพาะที่ฝึกแล้ว บทว่ามนุษย์เสสุ ความว่า แม้ในมนุษย์ทั้งหลายผู้ฝึกแล้วคือผู้สิ้นพยศแล้วแล ด้วยอริยมรรคสี่เป็นผู้ประเสริฐ บทว่า โยติวกยัง ความว่า บุคคลใดย่อมอดกลั้น คือย่อมไม่โต้ตอบ ไม่พลั่นพลึงถึงคำล่วงเกิน มีรูปอย่างนั้น แม้อันเขากล่าวซ้ำซากอยู่ บุคคลผู้ฝึกแล้วเห็นปานนั้น เป็นผู้ประเสริฐ ม้าที่เกิดจากแม่ม้าโดยพ่อลา ชื่อว่าม้าอัสดร บทว่า อาชานียา ความว่า ตัวสามารถเพื่อจะพลันรู้เหตุที่นายสารถีผู้ฝึกม้าให้กระทำ ม้าที่เกิดในแคว้นสินธพ ชื่อว่าม้าสินธพ ช้างใหญ่ที่เรียกว่ากุญชร ชื่อว่ามหานาค บทว่าอัตตทันโต เป็นต้น ความว่า ม้าอัสดรก็ดี ม้าสินธพก็ดี ช้างกุญชรก็ดี เหล่านั้นที่ฝึกแล้วเทียว เป็นสัตว์ประเสริฐที่ยังไม่ได้ฝึกหาประเสริฐไม่ แต่บุคคลใดชื่อว่ามีตนฝึกแล้ว คือหมดพยศแล้ว เพราะความที่ตนเป็นผู้ฝึกด้วยอริยมรรคสี่ บุคคลนี้ย่อมประเสริฐกว่าสัตว์พาหนะ มีม้าอัสดรเป็นต้นแม้นั้น คือย่อมเป็นผู้ยิ่งกว่าสัตว์พาหนะ มีม้าอัสดรเป็นต้นเหล่านั้นแม้ทั้งสิ้น ในการจบเทศนา มหาชนแม้ทั้งหมดนั้น ผู้รับสินจ้าง แล้วยืนด่าอยู่ในที่ทั้งหลาย มีถนนและทางสามแยกเป็นต้น บรรลุโสดาปัตติผลแล้วดังนี้แล เรื่องของพระองค์จบ